We'll be everything you wanted, you wanted, you wanted, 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 you wanted, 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 you wanted, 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 you wanted.
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเซลนนท์ร้าน The Good Car อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมเซลนนท์นะครับ มานำเสนอรถกระบะยอดนิยมอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็น All New ISUZU D-MAX 1.9L ปี 2020 ครับ เป็นแคปยกสูง สีเทานะครับผมสีนี้ดูแลง่ายเข้ามาดูกันเลยครับผม ไฟหน้านะครับผมโปรเจคเตอร์มาพร้อม Super Daylight นะครับผมซ้ายขวาเลยเนาะก็ไฟตัดวงตัดหมอกมาครบเลยนะครับผมกระจังหน้า เดิมๆโครเมียมเดิมๆจากโรงงานนะครับผมคันนี้ได้เดิมเลยนะ แล้วล้อแม็กก็เป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะครับผมเป็น Bridgestone เนาะ ขอบ 17 นะครับผมก็เป็นยางติดมากับรถเลยเนาะ ดอกใช้ได้ยาวๆครับคันนี้ กระจก ปรับไฟฟ้านะครับผมมี ไฟเลี้ยวในตัวนะครับผมมือจับประตูโครเมียม ก็ของศูนย์นะครับเดิมๆเลยแล้วก็ ที่ปิดฝาน้ำมันก็เป็นโครเมียมเหมือนกันครับแต่งมาแล้วนะครับจากศูนย์เนาะ พอท้ายก็เป็นท้ายเดิมนะครับผมเป็น LED ครับ ประมาณนี้นะ นี่ มือเปิดฝาท้ายก็โครเมียมเหมือนกันแม็กไลเนอร์สวยนะครับผมเหมือนได้ป้ายแดงไงนะคันนี้ ถูกกว่าป้ายแดงเป็นแสนเหมือนกันนะครับผมนี่ ท่านใดที่หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะก็ประมาณนี้นะครับ ยางอะไหล่มีอยู่ครบนะครับผม รถสวยเดิมบางแน่นอนประมาณนี้นะครับด้านนอกเดี๋ยวมาดูด้านในกันต่อครับ มาเลยครับมาดูต่อด้านในเลยพวงมาลัย multifunction นะครับผมอันนี้เป็นฝั่งซ้ายเนาะ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยปรับเปิดเสียงลดเสียงนะครับผมแล้วก็วิทยุเดิมโรงงานใส่แผ่นซีดีได้นะครับผมเกียร์ ธรรมดา6 speed นะครับเป็นเครื่อง 1.9 เนาะแอร์ก็ระบบมือหมุนนะช่องชาร์จไฟนะครับผมอยู่ครบนะ อันนี้ก็ช่องเก็บของบน ล่างนะครับผมนี่เอกสารครบนะครับภายในคู่มือแล้วก็ด้านบนนะครับผมก็เป็นนี่ที่เก็บของในจุดหนึ่งนะก็กระจกตัดแสงนะเป็นตัดแสงแบบแมนนวลนะครับผม ก็เลขไมล์นะครับผมอยู่ 39,000 กิโลเมตรนะครับผม ด้านในสวยเป็นเบาะผ้านะครับ D-Max ตัวใหม่ปี 20 ทำเบาะมาสวยอันนี้เป็นทรงเป็นเชฟเบลนะครับผมรับกับตรงบ่านะนั่งสบายนะครับผมเป็นแคปเปิดได้นะด้านหลังก็เป็น หนังนะครับเป็นแคปหนังนะ เอาไปราคาก่อนเป็นแคป หุ้มหนังมาแล้วนะครับผมนี่พลาสติกยังไม่ออกเลยนะเหมือนได้ป้ายแดงเลยครับผมหลังคาสวยนะไม่เปื้อนไม่อะไรนะ ประมาณนี้นะครับผมด้านหลังมาต่อห้องเครื่องกันเลยนะครับ เครื่องตัวนี้เป็น 1.9 นะครับผมเดิมๆนะจากโรงงานระบบ ABS มาครบ คานหน้าเดิมไม่มีรอยถอดนะครับผมนี่ น็อตฝาน็อตแก้มขวา นะครับ เดิมซ้ายเดิมน็อตฝากระโปรงเดิมนะครับผมไม่ถอดไม่ขยับกันความร้อนเดิมก็ แทบเหมือนเป็นป้ายแดงเลยนะครับผมแบตเตอรี่ก็ ลูกเดียวลูกเดิมจากโรงงานนะครับ ภายในห้องเครื่องสวยเก็บๆเลย ถูกกว่าป้ายแดงหลายแสนแผ่นเพจเดิมนะครับ ไม่เคยถอดนะ นี่ครบเลยนะ ประมาณนี้ห้องเครื่องสวยซื้อไปรับประกันคุ้มแน่นอนนะ ทุกอย่างอ่ะ ดูรอบคันไปแล้วนะผมราคาเจ้าคันนี้นะผม All New ISUZU D-MAX 1.9 คันนี้นะปี 20 เป็นแคปยกสูงแบบนี้เหมือนได้ป้ายแดงนะผมราคา 588,000 บาทนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง 10,000 บาทอยู่ที่เครดิตลูกค้าเครดิตดีมีเงินเหลือกลับบ้านนะครับ ร้านกู๊ดคาร์ฟรีค่าจัดโอนภาษีพรบให้ทุกคันเลยนะ ออกรถ0 บาทได้เลยนะ รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำพบเจอซื้อคืนเต็มราคานะครับฟรีไฟแนนซ์บริการวิ่งเซ็นถึงบ้านท่านทั่วประเทศจอง 500 บาทถูกที่สุดในไทยแล้วนะครับผม แล้วก็ส่งรถให้ท่านถึงบ้านทั่วประเทศ ถ้าท่านไม่สะดวกมานะครับผมมีบริการให้เลยที่ร้านกู๊ดคาร์ของเรานะครับ บริการทุกระดับประทับใจนะ ก็วันนี้ผมเซลนนท์ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำรถคันต่อไปนะฝากติดตามด้วยครับว่ามีรถรุ่นไหนมานำเสนอ แต่รับรองสวยทุกคันแน่นอนนะครับ ผมก็วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ